ฉันขอปฏิเสธ และขับไล่ความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานทั้งปวง ให้พ้นไปจากชีวิตของฉัน ฉันขอปฏิเสธ และขับไล่ความหวาดกลัวทุกชนิด ให้ออกไปจากฉัน ฉันขอปฏิเสธ และขับไล่ความตึงเครียด และความกดดันทุกรูปแบบ ให้พ้นไปจากวิถีทางของฉัน ฉันขอปฏิเสธ และขับไล่ความล้มเหลวทุกประการ ให้ออกไปจากชีวิตของฉัน ฉันขอปฏิเสธ และขับไล่ความเจ็บป่วย และโรคทุกโรค ให้พ้นไปจากชีวิตของฉัน ขอบคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน